เรียนท่านประธาน คณะผู้บริหาร คณะครู ท่านผู้ปกครอง และสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ผม เด็กชายไตรลักษณ์ มีวิเศษ เป็นตัวแทนการกล่าวแทนคุณในวันนี้ครับ หากพูดถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ตลอดช่วงระยะเวลาที่พวกเราอยู่อะคาเดมี่ได้จัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้แก่พวกเรา ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงาม ทั้งยังให้โอกาสในหลายๆด้านแก่พวกเรา ด้านพัฒนาศักยภาพให้พวกเรากลายเป็นบุคลากรที่ดีในภายภาคหน้า เมื่อจบการศึกษาจากสถานที่แห่งนี้แล้ว พวกเรามีความภาคภูมิใจที่จะได้บอกเล่าตำนานเรื่องนี้ว่า ครั้งหนึ่งพวกเราเคยวิ่งตามเสียงเพลงโรงเรียน คอยมีคุณครูบอกให้เราเข้าแถวและเดินแถวให้เป็นระเบียบทุกวัน ครั้งหนึ่งพวกเราเคยพูดคุยกัน ทำกิจกรรมและเล่นกีฬาร่วมกัน ครั้งหนึ่งพวกเราเคยอ่านหนังสือด้วยกัน ทบทวนบทเรียนให้กันและกัน พูดคุยถึงเรื่องราวในอนาคต ครั้งหนึ่งพวกเราเคยไม่เข้าใจกัน มีความทุกข์ด้วยกัน เคยรักกัน เสมือนตำนานเรื่องหนึ่ง ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพระหว่างกันและกัน ระหว่างเพื่อนนักเรียน คุณครู รวมถึงบุคลากรในโรงเรียนกสินธรอะคาเดมี่ทุกท่าน ตำนานเรื่องนี้แม้ไม่ได้เป็นเรื่องที่โด่งดังมากนัก แต่คงเป็นเรื่องที่ฝังลึกลงไปในใจของพวกเราทุกคนมากที่สุด เพื่อนๆครับ นับเป็นเวลาหกปีมาแล้ว ที่พวกเราได้ใช้เวลาร่วมกัน ภายในรั้วกสินธรอะคาเดมี่แห่งนี้ โรงเรียนกสินธรอะคาเดมี่ได้จัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้แก่พวกเรา ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมอันดีงาม ทั้งยังให้โอกาสในหลายๆด้านแก่พวกเรา ด้านพัฒนาศักยภาพให้พวกเรากลายเป็นบุคลากรที่ดีในภายภาคหน้า เมื่อจบการศึกษาจากสถานที่แห่งนี้แล้ว พวกและมีความสุขด้วยกันภายในบ้านหลังนี้ ช่วงเวลาเหล่านี้ล้วนแต่เป็นภาพที่น่าจดจำและจะอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนตลอดไป เมื่อใดที่ได้คิดถึงตำนานเรื่องนี้ ตำนานเรื่องนี้จะยังหอม หวาน และสนุกเพลิดเพลิน เต็มไปด้วยความสุขเมื่อได้นึกถึงเสมอ และในตอนนี้ดูเหมือนว่าเวลาที่เราจะอยู่ในรั้วฟ้าเหลืองจะต้องสิ้นสุดเพียงแค่นี้ สิ่งที่ทำให้เวลามีคุณค่า ไม่ใช่เพราะว่าเวลานั้นยืนยาวตลอดไป แต่เพราะว่าทุกช่วงเวลาล้วนมีจุดสิ้นสุด เวลาเหล่านี้จึงมีคุณค่าให้พวกเราได้จดจำ พวกเราขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะผู้ร่วมผู้บริหาร คณะครู ที่ให้ความรู้อบรมสั่งสอน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ดูแลและอบรมพวกเราเป็นอย่างดีมาอย่างสม่ำเสมอ บางครั้งด้วยความรู้ไม่เท่าถึงการ พวกเราอาจซุกซนและไม่เชื่อฟังไปบ้าง พวกเราทุกคนจึงขอกราบขอโทษคุณครูมาณที่นี้ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของพวกเรา ที่ตรากตรำทำงานหนักเพื่อให้พวกเรามีอนาคตที่ดี ขอบคุณแม่บ้านที่ทำให้บริเวณโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ ดูแล้วสบายตา ขอบคุณนักโภชนาการที่ปรุงอาหารอร่อยๆ ให้พวกเรารับประทานทุกวัน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนสร้างช่วงเวลาแห่งความทรงจำที่ดีเหล่านี้ พวกเราขอสัญญาว่า พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่หกเอล รุ่นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นคนดีของสังคม และมีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป หากว่าเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่พวกเราได้มาพร้อมหน้ากันในสถานที่แห่งนี้ แม้ว่าพวกเราจะต้องจากลากัน เดินทางตามความฝันของตนเอง แต่ความรัก ความผูกพัน และมิตรภาพของเราจะไม่จางหาย กลับดังกึกก้องภายในดวงใจเล็กๆของพวกเราทุกคน แม้ว่าพวกเราจะไม่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะภายในบ้านหลังใหญ่หลังนี้แล้ว แต่ว่าพวกเรากลับมาพบกันอีก คำว่าเพื่อนจะไม่มีวันจางหายจากใจของเรา จะยังคงเข้มข้นอยู่ภายในใจ พวกเราจะภาคภูมิใจที่ได้บอกกล่าวว่า ครั้งหนึ่งโรงเรียนอันทรงคุณค่าแห่งนี้ ได้มอบช่วงเวลาดีๆให้แก่พวกเรา โรงเรียนอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราจะตราตรึงอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนตราบชั่วกาลนาน